สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของวันพฤหัสบดีนะคะ วันที่ 20 เนาะวันที่ 20 นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยแอดขอสรุปของวันที่ 19 ให้ก่อนนะคะ เพราะว่ามาสรุปตัวที่เราสำคัญสำคัญนิดนึงนะคะ เมื่อคืนนี้ดาวปกนะคะ สูตรที่แอดเลือกผิดเลยค่ะ แล้วก็วันนี้มีดาวแถมด้วยนะคะ เพราะว่าแอดไปเล่น2ครั้งแอดก็ตาย2ครั้งนะคะ อาทิตย์หนึ่งจะหยอดเล่นอยู่สักครั้งหนึ่งก็ตายทั้ง2รอบเลยนะคะ ก็คือดาวสตาร์เนาะ แอดไม่เคยได้เลยค่ะ เกือบเดือนแล้วมั้งคะนี่ ไปหยอดเล่นอาทิตย์ละ2ครั้ง2ครั้ง ดับเนี่ย แต่ว่าดาวี หมานค่ะ เมื่อคืนดาวีได้3เด้งนะคะ42เบิ้ลนะคะ แอดได้42เบิ้ล3ตัว3ตัวใครได้บ้างไม่รู้นะคะ ในตารางเข้าเลยนะคะ ในตารางเข้า ดาวปกก็เข้านะคะ193นะคะ ดาวปกเข้า193ตารางเข้าดาวปกดีค่ะช่วงนี้นะคะ แล้วแอดก็มาสรุปหวยลาวค่ะ เป็นไปตามคาดนะคะลาวมี5 7จริงด้วยนะคะ มี5มี7นะคะ แต่ตัวเจาะที่เอามาประกบต่ำเกินไปค่ะ เพราะว่าลาวมาสูงนะคะ แต่ว่าในเลขชุดนะคะ ในเลขชุดมีหมดเลย8 5 8 7เพราะว่ามันเป็นเลขตารางค่ะ ตารางแตก3ตัวหวยลาวพัฒนานะคะ878เป็นที่น่าเสียดายเลขทูบเรานะคะ คิดไม่ถึงค่ะหวยออกแล้วถึงจะแม่นนะคะ887ลืมนึกค่ะว่า1กับ7ตัวเดียวกันนะคะ เป็นหวยที่เล่นหนักซะด้วยสิโอ้ยเสียดายค่ะ ดวงยังไม่มีดวงไม่ถึงค่ะดวงไม่ถึงช่วงนี้ดวงไม่ถึงนะคะเมื่อคืนนี้ก็ดาวีนะคะดาวีเราได้เด้งกันไปนะคะ5 6 7วันนี้ก็อาจจะพอไปวัดไปวาได้นะคะแต่แอดว่า90ถือว่ามาเยอะอยู่เนาะสำหรับช่วงเช้านะคะแอดก็เห็นแวบๆนะคะ ไม่มีเบิ้ลแอดเลยไม่ลงค่ะเพราะส่วนตัวแอดชอบเล่นเลขเบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็ไม่ค่อยมาเนาะวันนี้เนาะ ก็มาสรุปคร่าวๆให้นะคะไม่ได้สรุปทั้งหมดนะคะเพราะว่าแอดไม่ได้เล่นนะคะเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะคะช่วงนี้ บ้าปลูกผักปลูกหญ้าค่ะ แอดก็เป็นช่วงๆเหมือนกันนะคะ เล่นได้ทุกหวยนั่นแหละค่ะแล้วแต่ใครจะเอาไปเล่นนะคะสูตรนี้ไปได้หมดนะคะอยู่ที่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าแค่นั้นแหละค่ะประเด็นสำคัญมาดูกันนะคะเล่นทั้งวันของวันที่27 20นะคะ20เดือน7นะคะวิ่งลูดแอนให้ไปที่ สูงไหมแบบนี้สูงต่ำเนาะ901นะคะให้ไปที่901แอดไม่ให้901นานมากเท่าที่จำได้นะคะแอดจะอยู่2 3 4 4 5 6 4 5 6ก็ไม่ค่อยให้นะคะ5 6 7อะไรอยู่จะอยู่ประมาณนี้นะคะ901นี่ถือว่าเพิ่งมาเลยนะคะไม่ได้ให้901นานมากนะคะ901นะคะตัวเจาะ98 99 90 80 08 09 00 18 19 10 6กับ9กำหัวเอานะคะ6กับ9กำหัวเอา99 96 69นี่แอดชอบแปลเป็นอย่างนี้ออกมานะคะ มาดูในตารางกันนะคะเราตารางเรามี8796นะคะ8796 051นะคะจับออกมาได้807เอ้า มันได้เลขหวยลาวเลยนี่807 805 887 885 607 605 687 685นะคะ โอ้ยเนาะ ทำไมไม่อัดคลิปนี้ก่อนหวยลาวจะออกเนาะเอาแอดก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันค่ะนี่ตอนเขียน ก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะเพราะว่ายังไม่รู้ผลหวยลาวพัฒนานะคะเพิ่งไปดูเหมือนกันนะคะ ทำใจอยู่ค่ะไม่กล้าดูผลนะคะ แต่เลขมาสูงก็ไม่ผิดคาดหรอกนะคะเพราะว่าแอดก็คิดว่ามันต้องสูงแต่แอดใจแอดคิดว่าศูนย์ยังอยู่นะคะ โอ้แต่ศูนย์ทิ้งศูนย์เลยศูนย์ไปอยู่นะข้างหน้านู้นนะคะ มันก็อยู่จริงๆแหละแต่มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งอันนี้นะคะ ไม่มี3เลยอะ มาดูดาววีนะคะดาววีแอดให้81เบิ้ลนะคะดาววีแอดให้81เบิ้ล ดาวสตาร์นะคะดาวสตาร์เขาเรียกดาวสตาร์ใช่ไหมนะคะแอดเรียกแต่ดาวตาดาวตา แอดมันง่ายดีค่ะดาวตาแอดเรียกอย่างนี้แล้วไม่มาสตุงสตาอะไรหรอกนะคะ ไม่รู้เขียนถูกไหมนะคะที่แบบว่าหลังดาววีออกแล้วนะคะแอดทดลองนะคะเพราะว่าแอดตายตลอดเลยนะคะดาวนี้ไม่ถูกโฉลกมากนะคะ ดาวนี้ไม่ถูกโฉลกมากแอดทดลองนะคะ96ค่ะแอดไป96นะคะเอา แอดจะไปเอาคืนนะคะวันนี้หลังจากที่ตายจะครบเดือนแล้วนะคะ หยอดขนาดหยอดอาทิตย์ละ2วันได้นี่ สำหรับดาวนี้นะคะ ส่วนดาวนี้ทำแอดเจ็บแสบมากเลยนะคะวันศุกร์แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะตาย วันศุกร์วันจันทร์ก็ได้คืนเนาะวันไหนฮื้อได้คืน วันใดเดี๋ยวได้คืนลืมรู้แต่ว่าเมื่อคืนนี้ตายค่ะเมื่อคืนนี้ตายสูตรหนึ่งให้72สูตรหนึ่งให้85นะคะแอดเลือก72นะคะพอมาวันนี้แอดให้ทุกคนดูทั้งสองเลยนะคะ สูตรนี้ไป39เบิ้ลนะคะสูตรนี้ไป39เบิ้ลคือสูตรเมื่อคืนที่ให้72นะคะคือสูตรเมื่อคืนที่ให้72ส่วนสูตรนี้คือสูตรที่เข้า85นะคะเมื่อคืนสูตรนี้ให้85เบิ้ลนะคะ 85 นั่นแหละค่ะ เบิ้ลนี่ของแอดเองนะคะ ส่วนตัวแอดชอบเบิ้ลนะคะ ส่วนตัวชอบเบิ้ล เนี่ยค่ะ ให้ 84 นะคะ สูตรที่เข้าเมื่อคืน 85 ให้ 84 นะคะ ใครที่จะไปก็พิจารณานะคะ แอดก็ อย่าลืมติดเลขหวยลาวไว้นะคะ ทุกคนแอดไม่รู้ว่ามันจะออกไหมนะคะ ส่วนตัวแอดก็อัดเลขหวยลาวไว้แล้วค่ะ จิ้มตั้งแต่หวยลาวออกแล้วค่ะ อัดไปแล้วค่ะเรียบร้อย แต่ว่าเลขสูตรตัวเองยังไม่ทันลงค่ะ ดาวปกนะคะ แอดเลือกสูตร 39 นะคะ เอ้าใจมันรักเนาะทุกคนเนาะมันชอบลองของค่ะ อะไรที่หลุดๆนี่แอดชอบฝืนธรรมชาตินะคะ ใครที่จะเลือกสูตรเมื่อคืนก็ลองดูนะคะ สูตรนี้ยังไม่หลุดนะคะ ถือว่าเดินยาวมาดีมากค่ะ เดินดีนะคะ แต่แอดมันเป็นคนลั้นค่ะ แอดเอา 39 ค่ะ ใครจะไปด้วยก็พิจารณาเลยนะคะ เพราะว่าในตารางมาเลขสูงทั้งนั้นเลยนะคะ ในตารางมาเลขสูง ใครไป 84 ก็ถ้าเข้าก็ดีใจด้วยนะคะ ใครจะไป 39 กับแอดก็พิจารณานะคะ ช่วงนี้ 2 ดาวนี้นะคะ แอดตายนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ อาทิตย์นี้ตายแล้วเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็ ดาววีก็เป็นความหวังของแอดนะคะ เพราะว่าเป็นดาวที่แอดถูกชะตานะคะ ถือว่าเป็นดาวที่แอดหมานเลยนะคะ ดาววีน่าจะพอตามกันได้นะคะ แต่ดาวอื่นแอดว่าลองพิจารณาดูเลขในนี้ดูค่ะ เลขเล่นทั้งวันดูนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนก็เข้านะคะ เอาแต่ก็ไม่แน่นะแอดอาจฟุกเข้าก็ได้นะคะ 39 แต่ทำไมสูตรแอดมันชอบตามตูดหวยค่ะ เอาไม่แน่เด้เผื่อแอดฟุกเด้ง 39 ทำไง แอดว่า 84 ก็สวยเด้ทุกคน แต่ใจมันเลือก 39 ไปแล้วค่ะ แต่ 84 น่าลุ้นเนี่ยเพราะว่าสูตรนี้ยังไม่หลุดเลยค่ะ สูตร 84 นะคะ อีกสูตรให้ 84 นะคะ ส่วนตัวแอดนี่เบิ้ลทุกหวยนะคะสำหรับดาวพวกดาวอย่างนี้นะคะ ยิ่งไปหนักนะคะ วันนี้เบิ้ลไม่มาเลยนะคะ ก็ทบจนทุนไปกองอยู่กับเบิ้ลนู่นหมดแล้วค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ เมื่อย เอาไปพิจารณาดูนะคะ เป็นเพียงแนวทางเด้ออันนี้เป็นแนวทางเล่นทั้งวัน ส่วนมากจะไปทางพวกหุ้นค่ะ พวกหุ้นพวก แล้วแต่ทุกท่านจะจับไปเล่นค่ะ บางท่าน FC ก็เอาแต่สูตรนี้ไปเล่นเขาก็หมานกันนะคะ สูตรนี้ถือว่าปังค่ะ ช่วงนี้สูตรนี้ปังนะคะ เข้าหวยหลักๆ เกือบทุกหวยเลยนะคะ แต่ว่าตัวแอดมันลั้นค่ะ แอดชอบหาอะไรที่แปลกแหวกแนวนะคะ แล้วก็ตายอยู่คนเดียวนะคะ เผลอๆพา FC ตายด้วยนะคะ ลองดูในตารางดูนะคะ ถ้าในตารางนะคะ ถ้าในตารางมันเข้าดาวปกมันก็เข้าทุกงวดในงวด1 4 5 งวดอะไร เมื่อคืนนี้ก็193เนาะ ถ้าดาวปกเข้า3ตัวดาวปก ตารางเข้า3ตัวดาวปกอีกนะคะ มันไม่มี3เลยได้ทุกคน เอ้า4มันก็ไม่มีเหมือนกันดิ เอามี8กับ9เอาสิ อันนี้วิเคราะห์กันนะคะ วิเคราะห์พิจารณากันดูค่ะ ลองดูสูตรของตัวเองเปรียบเทียบกับแอดก็ได้นะคะ บางคนจับแม่นกว่าแอดนะคะ เอาไปพิจารณาดูค่ะ แอดก็ตัดสินใจพลาดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าแอดไม่ชอบ ลันแอดก็ลันสูตรตัวเองค่ะ สูตรให้ตัวหนึ่งแอดก็กระโดดไปตัวหนึ่งนะคะ 78 นี่ถือว่าตามตูดเม็ดเดียวเราหมดเลยเนาะเมื่อวาน โอ้ เมื่อวาน 78 ไม่มาวันนี้ โอ้ มาโหดเทวะ เหตุบาปอีซอยค่ะ พรุ่งนี้ก็จะได้ไม่ตาม 55 อีกโอ้แอดถอดแท้ใจกับอันเลขเม็ดเดียวไม่ตรงปกนี่ค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เผื่อชอบนะคะ เผื่อชอบแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทาง เดี๋ยวแนวทางฮานอยแอดลงให้เลยนะคะ เมื่อคืนนี้ 85 มันก็ไปสูตรฮานอยนะคะ วันนี้แอดก็จะดูซิมันจะไปสูตรฮานอยอีกไหมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ ขอให้เลียงมานะคะ <laughs> ช่วงนี้แอดบ้าเบิ้ลบ้าตองบ้าเลียงค่ะ แต่ก็ไม่มาสักทีนะคะ สำหรับคลิปนี้อันนี้ก็ทดลองกันนะคะ เอาไปพิจารณากันดูเผื่อชอบด้วยนะคะแอดก็มาแบ่งปันเป็นแนวทางนะคะ ขอให้โชคดีขอให้หมานขอให้เข้าทุกหวย ขอให้แตก3ตัวทุกรอบนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน โชคดีค่ะ